สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงนะครับข่าวที่จีนเนี่ยเริ่มแสดงท่าทีในการรุกรานไต้หวันอย่างชัดเจนนะครับ โดยถ้าใครดูข่าวที่ผ่านมานะครับ ก็ จะรู้ได้เลยว่ากองทัพ จีนตอนนี้เนี่ยได้พยายามนะครับส่งนะครับ คือส่งเข้าไปแล้วแหละ ส่งเครื่องบินรบนะครับประมาณ 30 ลำนะฮะ เข้าลุกล้ำเขตน่านฟ้านะครับ เป็นเขตป้องกันตนเองทางน่านฟ้าของไต้หวันเนี่ยบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เกาะปราทาสนะฮะ โดยเกาะตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าจีนเนี่ยเขาไม่ได้บินเข้าไปในเขตน่านฟ้าของประเทศไต้หวันแบบเต็มตัวนะครับ แต่ว่าเขาลุกล้ำเขต Air Defense Identification Zone หรือเรียกกันในภาษาบ้านๆว่าเป็น Gray Zone อะโซนสีเทา อย่างไรก็ตามนะครับ การที่จีนเนี่ยส่งเครื่องบินรบเนี่ยลุกล้ำเขตป้องกันภัยทางอากาศของไต้หวันเนี่ยก็แสดงได้ถึงการคุกคามทางทหารอย่างชัดเจน นะครับ โดยถ้าเราดูจากกราฟนะครับ ผมขอนำเสนอกราฟตรงนี้เนี่ยเราได้มาจาก หน่วยงานความมั่นคงของไต้หวันนะครับ โดยสำนักข่าว BBC เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าประเทศจีนเนี่ยที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่มกราปี 2021 เนี่ย ก็มีเครื่องบินเนี่ยที่ บินเข้ามาใกล้นะครับ หรือว่าล้ำเข้ามาในเขตป้องกันภัยทางอากาศของไต้หวันนะฮะ ตั้งแต่เดือนมกรานะครับ พฤษภาเนี่ยกันยาเนี่ย แล้วก็ปีใหม่เนี่ยนะครับ มกรา2022 เนี่ย แล้วก็ล่าสุดก็พฤษภาเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าความถี่เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยมากสุดก็น่าจะเป็นช่วงกันยาปี 2021 นะฮะ จะเห็นได้เลยว่าจีนเนี่ยมีท่าทีเนี่ย คุกคามไต้หวันอย่างชัดเจนนะครับ โดยสาเหตุความขัดแย้งระหว่างจีนกับไต้หวันเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ามันมีความเป็นมาที่ค่อนข้างยาวนาน แต่ผมจะสรุปให้ฟังง่ายๆเลยนะครับ ความขัดแย้งระหว่างจีนไต้หวันเนี่ยมันเกิดเนื่องจากว่าจีนและไต้หวันเนี่ยถูกแยกออกจากกันนะครับในช่วงสงครามกลางเมืองในปีคริสตศักราช 1940 นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยหลังจากที่แยกกันแล้วเนี่ยทางการจีนก็ยังคงยืนยันว่าไต้หวันเนี่ยเป็นของจีน แล้วก็จะใช้กำลังทหารยึดนะครับหากจำเป็นนั่นเองนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับที่ผ่านมาเนี่ยจีนเนี่ยขอไปครับไต้หวันเนี่ยก็มี รัฐธรรมนูญของตัวเองนะครับ มีกฎหมายของตัวเอง มีกำลังทหารของตัวเอง แล้วก็มีการเลือกผู้นำโดยระบบประชาธิปไตยนะครับ ผู้นำไม่ได้แต่งตั้งมาจากจีนนะฮะ ก็เป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกับว่า ถ้าณเวลานี้เนี่ยไต้หวันก็พยายามจะพูดนั่นแหละว่าฉันเป็นเอกราชนะ ฉันมีระบบการปกครองของฉันเอง แต่ว่าจีนก็บอกว่าเอ้ยไม่ใช่ มันเป็นส่วนหนึ่งของจีนนั่นแหละ แล้วก็ถ้าอยากประกาศเอกราชมาก แล้วก็สักวันจะโดนบุกนะ และยิ่งตอนนี้เนี่ย <laughs> ยูเครนก็โดนรัสเซียบุกใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าไต้หวันเนี่ยก็กลัวอยู่เหมือนกัน โดยหลังจากเหตุการณ์ที่ จีนเนี่ยได้ส่งเครื่องบินเนี่ยลุกล้ำนะครับเข้าไปในเขตน่านฟ้าป้องกันภัยของไต้หวันเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยไต้หวันเนี่ยมีเทคโนโลยีที่น่าจะสกัดกั้นนะครับหรือต่อสู้กับเครื่องบินรบของจีนได้นะครับก็คือตอนนี้เนี่ยน่าจะมี F-16 Viper นะครับหลักๆของไต้หวัน เครื่องบินรบที่จีนใช้เข้ามาเนี่ยเหมือนเขาบอกว่าส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเครื่องบิน J-20 นะครับที่เป็นเครื่องบิน stealth แต่เรายังไม่รู้ขีดความสามารถที่ชัดเจนของมันนะครับอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยไต้หวันก็มีเครื่องบิน F-16 Viper นะครับซึ่งหลายนักวิเคราะห์ก็มองว่าน่าจะเพียงพอในการรับมือกับเครื่องบินรบของจีนที่ส่งมานะครับ อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยทางการไต้หวันก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับหลังจากที่จีนเนี่ยลุกล้ำมาโดยตลอดเนี่ยณล่าสุดเนี่ยไต้หวันเนี่ยก็ได้วางระบบอาวุธแบบฮอกนะครับแบบ MIM 23 นะฮะไว้ตามเขตป้องกันภัยทางอากาศแล้วก็คือเผื่อว่าจีนตัดสินใจใช้กำลังทางอากาศขึ้นมาจริงๆเนี่ย ก็สามารถป้องกันตัวเองได้ระดับหนึ่งโดยอาวุธแบบฮอกเนี่ยมันเป็นอาวุธที่ออกแบบมา เพื่อนะครับทำลายหรือว่าสกัดกั้นเครื่องบินรบที่บินด้วยความเร็วสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ไต้หวันเนี่ยเตรียมตั้งรับด้วยระบบอาวุธแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทางการจีนก็ต้องคิดหนักมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างมากสุดทางการจีนก็อาจจะเป็นการที่บินขู่นะครับแต่คงไม่ถึงขั้นลุกล้ำเข้าไปนะครับเพราะว่าถ้าลุกล้ำเข้าไปเนี่ย จะเป็นเรื่องใหญ่แน่นอนนะครับอย่างแรกก็จะต้องปะทะกับระบบอาวุธ MIM 23 Hawk นะครับและระบบอาวุธอื่นๆรวมไปถึง F-16 Viper นะฮะแต่ก็ต้องรอตามข่าวกันต่อไปว่าข่าวรูปนี้เนี่ยอนาคตจะเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ณปัจจุบันที่เป็นข่าวที่ว่าจีนเนี่ยลุกล้ำไต้หวันด้วยเครื่องบินรบประมาณ30ลำนะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ